หึ ทำไมลูก อยากได้อะไร เอ้ย อยากได้อะไร ครับ หึ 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 อื้อหือ อยากได้อะไรครับ โอ้ย อ้อนก่อนนอนเหรอลูก อ้อนค่ะ อืม อ้อนครับผม ซูมชัดๆสิ เออ ไป เดี๋ยวอุ้ม ไป อือหือ ทาสคุณเธอ ทาสชายแกะเนี่ย <laughs> อะไรลูก โอ้ย ให้อุ้มใช่ไหม ใช่ไหม จะให้อุ้มเข้ามุ้ง โอ้โห โอ้โห เอาไง โอ้ย โอ้ย อือหือ เหลือร้าย อันนี้ ไปไป อุ้มก็อุ้ม ไป ราตรีสวัสดิ์นะครับ ทุกคน หลับฝันดีครับ